สวัสดีครับ วันนี้พบกับบัณฑิตที่ดินนะครับ จากช่อง ออมที่ดินสดผ่อนราคาจับต้องได้อีกแล้วนะครับ วันนี้พามาเที่ยวที่ อำเภอหันคานะครับตำบลเด่นใหญ่อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทนะครับ เป็นอีกแปลงหนึ่งเป็น เฟสเราเรียกกันว่าเป็นโครงการเฟส 18 นะครับ ซึ่งที่ดินตรงนี้นะครับที่ดินตรงนี้ เป็นที่ดินถมแล้วนะครับ แบ่งขายนะครับ ตั้งแต่1ไร่นะครับแบ่งขายตั้งแต่1ไร่นะครับมีตั้งแต่1ไร่2ไร่นะครับ นะครับที่ดินตรงนี้ นะครับก็ ยังเคยอย่างเดิมนะครับตั้งแต่ต้นคลิปเลยฝากด้วยนะครับสำหรับ ใครที่ ท่านลูกค้าที่กำลังดูนะครับ คลิปวิดีโอนี้คลิปวิดีโอรีวิว แปลง เด่นใหญ่ อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทนะครับโครงการเฟส 18 ของเราอยู่นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ช่องด้วยนะครับแล้วก็ฝากอีกช่องทางนะครับเป็นแฟนเพจ ออมที่ดินสดผ่อนราคาจับต้องได้ภาคกลางนะครับก็รบกวนช่วยกดไลค์เป็นแรงใจให้บัณฑิตที่ดินนะครับทำคลิปดีๆนะครับ รีวิว แปลงใหม่ๆนะครับแนะนำพื้นที่ใหม่ๆที่น่าซื้อน่าเก็งกำไร นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ แปลงนี้นะครับเรียกว่าเป็น แปลงที่น่าลงทุนเลยล่ะ ประมาณนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่า ด้วย location ของพื้นที่เนี่ยอยู่ติดถนนลาดยาง นะครับอยู่ติดถนนดำนะครับเป็นทางหลวงชนบทหมายเลข 4017 นะครับ 4017 ก็ ไปได้หลายที่นะครับเรียกว่าการคมนาคมสะดวกเลยทีเดียวเชียวนะครับอยู่ติดถนนใหญ่ติดถนนลาดยางเลยนะครับแล้วก็เป็นที่ดินที่ถมแล้วนะครับเป็นที่ดินที่ถมแล้วนะครับฉะนั้นลูกค้าไม่ต้อง มาพะวงว่าน้ำท่วมไหมน้ำขังไหมไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าถมให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็พื้นที่ ก็ ส่วนน้ำไฟนะครับส่วนน้ำไฟ น้ำเนี่ยเดี๋ยวเราขยายเขตไฟโทษที ไฟเดี๋ยวเราขยายเขตไฟฟ้ามาให้ส่วนน้ำเราก็จะขอน้ำมาเดินให้ถึงหน้าแปลงของท่านเลย นะครับ ฮะ ส่วนไฟเนี่ยก็จะมี ตั้ง1เสาที่หน้าแปลงที่ดินนะครับ1เสาหน้าแปลงที่ดินขยายเขตมาให้นะครับฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่า มาอยู่ตรงนี้แล้วจะไม่มีน้ำไม่มีไฟใช้นะครับ เราอำนวยความสะดวกให้อยู่แล้วนะครับทุกแปลงที่เราทำเราการันตีเราสัญญาว่าเราจะมีน้ำมีไฟให้ นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นภาระ ของลูกค้านะครับที่มาซื้อที่ดินของเรานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีรีวิวทางเข้านะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับโอ้มีรถวิ่ง <laughs> อย่างที่บอกนะครับว่าที่ดินอยู่ติดถนนดำนะฮะฉะนั้นคงไม่จำเป็นต้องรีวิวทางเข้าให้ลูกค้าได้ตัดสินใจแล้วเพราะว่าเป็นถนนดำถนนดีเลยล่ะนะครับแล้วก็เดี๋ยวรีวิวพื้นที่แปลงกันเลยนะครับส่วน รีวิวพื้นที่แปลงกันเลยนะครับ โครงการเฟส 18 นะครับตำบลเด่นใหญ่อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ ราคาเริ่มต้นไร่ละ 255,000 นะครับ อะไรยังไงติดต่อหลังไมค์มานะครับสอบถามกันนะครับ มีทั้งแปลงแบ่งตั้งแต่1ไร่จนถึง2ไร่นะครับมี นะครับ ก็แต่ว่าด้วยเรทราคา1ไร่2ไร่เนี่ยเรทราคาก็จะต่าง1ไร่ก็เรทราคาจะต่างกันนะครับก็ถ้าติดถนนด้านหน้าก็จะอีก1ราคานะครับถ้าอยู่ด้านในก็ 255,000 นะครับ ราคาล่าสุดนะครับเช็คได้จากหน้าเฟซนะครับหน้าแฟนเพจ ออมที่ดินสดผ่อนราคาจับต้องได้ภาคกลางนะครับมีอัปเดตให้ท่านแม้กระทั่งแปลงไหน จองแล้วแปลงไหนไม่ว่างแปลงไหนว่างนะครับ ขนาดพื้นที่เท่าไรแต่ละแปลงนะครับดูได้ที่หน้าเพจ ออมที่ดินสดผ่อนราคาจับต้องได้ภาคกลาง นะครับ ส่วนเฟซส่วน YouTube เนี่ยก็จะเป็นรีวิวซะส่วนใหญ่นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูแปลงกันเลยเดี๋ยวเราไปดูแปลงกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวแปลงนะครับ อันนี้เป็นทางเข้าถนนนะครับถนนดำนะครับพื้นถนนโอเคเลยนะครับถนนดำหน้าที่ดิน นะครับเสร็จแล้วก็ มาดูแปลงด้านในนะครับมาดูแปลงด้านในนี่คือทางเข้านะครับนี่คือทางเข้าแล้วก็ถนนด้านหน้า ถนน ที่จะเข้าที่เป็นแนวธงนี่คือถนนนะครับ ที่จะเข้าที่ดินนะครับที่แบ่งเป็นทางสาธารณะนะครับ ทุกแปลงมีทางสาธารณะเข้าหมดนะครับ ก็แนวธงนี่ก็คือแนวทางแนวถนนสาธารณะที่จะเข้าไปในที่ดินนะครับเข้าไปในแปลงนะครับ นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับผมปรับ เข้าไปในแปลงนะครับ พอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ย ด้านขวามือนะครับจะเป็น A1 และ A2 นะครับ ที่เป็นแปลงที่อยู่ติด ริมถนนเลยนะครับ A1 กับ A2 นะครับโดยที่ A2 ตรงนี้นะครับจากธงตรงนี้นะครับจนถึง ธงตรงนู้นนะครับ ธงตรงนู้นนะครับ ก็คือ A2 ส่วนริมนู้นจะเป็น A1 นะครับก็จะเป็นA1 นะครับริมนู้น จะเป็นแนวชายธงนะครับ เดี๋ยวไปดู A1 ด้านหน้านิดนึง นะครับ ที่จะเป็น ชายธงนิดนึงนะครับ โอ้ย นี่ครับ มุมนี้จะเป็น A1 นะครับ A1 ครับ เห็นไหมฮะจากธง ด้านซ้ายถึงธงด้านขวานะครับขนาดพื้นที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปติดตามได้ทางแฟนเพจนะครับเดี๋ยวผมลงให้ในทางแฟนเพจนะครับ แล้วก็ อันนี้ลึกเข้าไปนะครับลึกเข้าไปก็จะเป็น A2 นะครับ A2 ถึงธงตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราเดิน ตามถนนกลางแปลงเข้าไปดีกว่านะครับจะได้ดูง่าย นะครับ ส่วนด้านซ้าย ด้านหน้าตรงนี้นะครับด้านหน้าตรงนี้เข้ามาด้านหน้าตรงนี้เป็นทางนะครับทางสาธารณะ นะครับหน้าที่ดินนะครับ นะครับ ธงคู่หน้านี้นะครับธงคู่หน้าตรงนี้นะครับจะเป็นธงที่บอกว่าที่ดิน เริ่มตั้งแต่ตรงไหนนะครับ เข้าจากธงคู่หน้านี้นะครับ ด้านซ้ายเป็น A3 A4 นะครับด้านซ้ายเป็น A3 A4 นะครับด้านขวาเป็น A1 A2 นะครับ ก็เช็คจากทางแปลนได้นะครับ A1 A2 A3 A4 เนี่ยมีพื้นที่1ไร่เท่ากันนะครับ มีพื้นที่1ไร่เท่ากันนะครับ พอเข้าไป นะครับ พอเข้าไป เรื่อยๆนะครับก็ เรียกว่ากว้างขวางอยู่พอสมควรเลยล่ะ นะครับ พื้นที่ถมเรียบร้อยแล้วนะครับพื้นที่ถมเรียบร้อยแล้ว นะครับ อันนี้เป็นถนนเข้าแปลงนะครับต่อไปก็จะเป็น ซ้ายมือก็จะเป็น A5 นะครับ หลังจากธงคู่นี้ไปนะครับ หลังจากธงคู่นี้ไป ซ้ายมือก็จะเป็น A5 นะครับด้านซ้ายมือฝั่งนี้นะครับนี่คือ A5 นะครับนี่คือ A5 ขวามือฝั่งนี้ นะครับนี่คือ A7 นะครับนี่ A7 นะครับ ก็จะยาวไปจนสุดนู่นเลยนะครับ A7 ก็จะยาวไปจนสุด ถึงต้นไม้ด้านหลังนู่นเลยนะครับ A7 นะครับ ส่วน A5 นะครับ A5 ก็ ยาวไปถึง ด้านหลังนู่นเลยเหมือนกัน นะครับด้านหลังนู่นเลย นะครับยาวไปด้านหลังนู่นเลยสุดที่ดินนู่นเลย นะครับ ครับต่อไปนะครับต่อไปก็จะเป็น ซ้ายมือเป็น A6 ซ้ายมือคือฝั่งนี้นะครับซ้ายมือเป็น A6 นะครับ ขวามือเป็น A8 นะครับ A6 A8 นะครับ A6 A8 นะครับ เห็นเนินดินนี่ไม่ต้องสงสัยนะครับ ไม่ต้อง <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการย้ายนะครับที่ดินนี้ดินกองดินนี้ออกไปนะครับก็จะเป็นพื้นเรียบเท่ากัน นะครับพื้นเรียบเท่ากัน นะครับ A6 A8 นะครับ ต่อไปซ้ายมือ พอหลุดธงนี้เข้าไปปุ๊บ ซ้ายมือก็จะเป็น B1 ด้านซ้ายมือนี้นะครับเป็น B1 กว้างขวางเลยนะครับ B1 นี่ เนื้อที่2ไร่นะครับ เนื้อที่2ไร่นะครับ ขวามือก็จะเป็น A9 ตรงนี้นะครับ A9 นี่นะครับ A9 มีธงปักอยู่นะครับ A9 เนื้อที่1ไร่ นะครับ แล้วก็ไปที่สุดธงนู้นนะครับสุดธง ซ้ายและขวาซ้ายมือก็จะเป็น B2 เนื้อที่2ไร่เหมือนกัน นะครับขวามือก็จะเป็น B10 A10 เนื้อที่1ไร่นะครับ ก็ส่วนกองดินนี้เดี๋ยวเรารอเคลียร์กันอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะเคลียร์นะครับ ที่กองดิน นะครับดู B2 นะครับ B2 นะฮะ ครับ ก็วิวประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น B1 ครับ B1 ครับ อันนี้มองไปด้านหน้าถนนนะครับด้านหน้าถนนดำนะครับ ก็จะเห็นมีรถวิ่งอยู่ นะครับ ก็ ด้านหลังเป็นเขานะครับ ด้านอันนี้ด้านหน้านะครับด้านหลังผมเนี่ยจะเป็นภูเขา มีภูเขาอยู่ ผมจำชื่อไม่ได้แหละว่าภูเขานี้เรียกว่าภูเขาอะไร นะครับ เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลก่อน ผมจำไม่ได้ คนในพื้นที่บอกผมแล้วครั้งหนึ่ง นะครับดูนะครับ นี่ครับก็จะเห็นวิวเขาอยู่ใช่ไหม ครับ พื้นที่โดยรอบนะครับ ตรงนี้มีต้นไม้อยู่ นี่จะเป็นแปลงของ แปลงของ A1 นะครับมีต้นไม้อยู่2ต้น นะครับต้นนี้1ต้นแล้วก็ต้นนู้นอีก1ต้นเป็นต้นสะเดากับต้นประดู่ นะครับ ต้นสะเดากับต้นประดู่ นะครับ ก็ พื้นที่ถมแล้วนะครับพื้นที่ถมแล้วพื้นที่ถมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ คือถ้าเป็นแปลงที่ดินแบบนี้ส่วนตัวผมเนี่ยถ้าจะแนะนำเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของ การ เก็งกำไรในอนาคตก็เรียกว่าเหมาะนะ ในอนาคตเก็งกำไรเหมาะ ด้วยราคาแบบนี้นะครับผมว่าถ้าในอนาคตเนี่ย ถ้าจะต้องถมด้วยเนี่ยผมว่ายังไงค่าใช้จ่ายก็ต้องเกินมากกว่าไร่ละ 250,000 แน่นอน นะครับมากกว่าไร่ละ 250,000 แน่นอน นะครับฉะนั้น ถ้าท่านใดมีกำลังนะครับมีกำลัง นะฮะ ผมก็แนะนำว่าจับจองไว้ตั้งแต่ช่วงนี้เวลานี้นะครับ นะฮะ ราคาจะไม่สูงมากนะครับ อนาคตเนี่ย แน่นอนราคาไปไกลแน่ นะครับ พื้นที่แบบนี้นะครับ ก็ อันนี้อาจจะเป็นรีวิวสั้นๆนะครับเพราะว่าด้วยพื้นที่ก็อย่างที่เราเห็นนะครับ จะอยากให้เราเห็นพื้นที่ ทั่วๆไปนะครับ ก็ นะครับช่วยในการตัดสินใจลูกค้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับโดยที่โดยรอบ นะครับก็ สนใจแปลงไหนก็ทักแชท add ไลน์กันเข้ามานะครับ ทักแชท add ไลน์กันเข้ามาผมยินดีตอบคำถามทุกคำถามนะครับ คลิปรีวิวนี้ก็คงจะต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ